สำหรับส่วนที่ชี้อยู่นี้ คือสันตอกลิ้น อุปกรณ์ลับมีดที่ใช้คือหินลับมีดชนิดหยาบ กับหินชนิดละเอียด ก่อนอื่นใช้ไม้ขนาด2 คูณ 2 นิ้ว ยาวประมาณ 50 เซนติเมตร ตอกลงบนพื้นให้แน่น เพื่อช่วยให้ลับมีดได้สะดวกขึ้นโดยแช่หินลับมีดไว้ในภาชนะใส่น้ำ ตั้งมีดบนไม้ที่เตรียมไว้ ต้องพยายามลับให้แก้มมีดด้านนอกบาง ใช้หินหยาบลับแก้มมีดด้านนอกทั้งสองด้านก่อน เพื่อให้ได้มีดบางและคลองมีดเล็ก ซึ่งเหมาะสำหรับต้นยางที่เพิ่งเริ่มเปิดกลีบ อายุยางไม่เกิน 15 ปี การลับต้องระวังให้หินแนบชิดกับแก้มมีดด้านนอก ลับแก้มด้านนอกทั้งสองด้านให้บางสม่ำเสมอ ข้อสำคัญคือหินต้องแนบชิดกับแก้มมีด สังเกตดูสันคลองมีดจะต้องเป็นเส้นตรงขนานกันแสดงว่าการลับบางสม่ำเสมอ แต่ถ้าดูแล้วไม่เป็นเส้นตรงขนานกันแสดงว่าเวลาลับ เอียงหินลับมีดไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่แนบชิดกับแก้มมีดทำให้มีดบางไม่สม่ำเสมอกัน
เรารับไม่เห็นชัดสันชัดนะเราว่าเราจะ
จากนั้นใช้หินหยาบลับแก้มมีดด้านใน สังเกตดูพุงมีดจะมีรอยนูน ลับให้รอยนูนนี้หมดไป ยังไม่ต้องไปลับคลองมีดตรงนี้ ระวังอย่าเอียงหินให้ไปลับพุงมีดส่วนที่เห็นอยู่นี้ ใช้หินหยาบลับแก้มมีดด้านใน
อย่าปักนี้ อย่างนี้ไม่ได้
อย่าเอียงหินหรือเอียงมีดไปมา
ตั้งนอนอย่างนี้
ตั้งมีดและหินให้กระชับและแนบชิดตลอดเวลาลับอย่างนี้ การลับจะต้องลับด้านในทั้งสองด้าน คือด้านนี้ และด้านนี้ สิ่งที่ควรจำคือหินต้องแนบชิดขนานกับแก้มมีดเช่นกัน เมื่อลับมีดด้านในทั้งสองด้านได้บางเสมอกันแล้ว เดือยมีดจะออกมาเองโดยอัตโนมัติ ดังที่เห็นตรงที่หัวแม่มือ รูปอยู่นี้ เดือยมีดที่เกิดขึ้นตรงปลายดินสอชี้จะเป็นแนวเส้นตรงกับสันคลองมีด ใช้หินหยาบ ค่อยๆแต่งสันคลองมีดด้านนอกให้บาง ระวังอย่าไปลับส่วนของเดือยมีด ใช้สันหินหยาบด้านบาง ถูลงในคลองมีดให้บาง
เอาลงเข้าไปได้เลย
ระวังอย่ายกหินกดลงที่ปลายเดือย จะทำให้เดือยหมดไป ให้เดือยอยู่ตรงกับแนวของสันคลองมีด
ถูลงในคลองมีดจนบางและคม
ขั้นต่อไปใช้หินละเอียดลับแต่งมีด รบรอยหินหยาบ และเพิ่มความคม มีดที่ลับถูกวิธีจะต้องคมบาง เดือยอยู่ตรงสันคลองมีด พุงมีดจะเสมอหรือต่ำกว่าเดือยมีดเล็กน้อย